เกษตรกร ก้าวหน้า ตาสว่างราคาจริง กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ที่เคารพรักทุกท่านทั่วประเทศนะครับ เช้าวันที่2พุธที่2กรกฎาคม 2568 ราคากระบือนะครับช่วงนี้นะครับเริ่มต้นเดือนกรกฎาคมนะครับ หนุ่มน้อยสาวน้อยก็ยังอ่อนอยู่นะครับเริ่มต้น 5,000 6,000 นะครับ ก็ยังอ่อนอยู่นะครับ 5,000 6,000 7,000 นะครับ สูงไม่เกิน120นะครับ120บวกนะครับ 8,000 9,000 นะครับ120บวกถึง130 8,000 9,000 12,000 14,000นะครับ แล้วแต่นะครับความอ้วนนะครับ แต่ช่วงนี้ราคาอ่อนนะครับราคาผันผวนมากนะครับ รอยเล็กรอยกลางนะครับราคาผันผวนนะครับ ตัวเต็มวัยสูง130นะครับ125บวก130นะครับ ราคาก็ 14,000 12,000 14,000นะครับ 12,000 14,000 16,000นะครับ แต่เมื่อวานสภาพคล่องดีนะครับโซนกระบือนะครับกระบือขายออกเยอะนะครับ เวียดนามเหลือประมาณ 60% แต่ว่ากำลังซื้อก็ยังมีนะครับ เมื่อวานกำลังซื้อทางฝั่งกระบือได้ประมาณ 60-70% นะครับ มีบางคนก็เอากลับบ้านบ้างไม่ได้ขายบ้างบางคนก็มาแล้วไม่ได้ขายบ้างก็มีนะครับแต่ส่วนใหญ่จะได้ขายออก ประมาณ 60-70% นะครับประมาณ 65-70% นะครับ กระบือขายดีนะครับเมื่อวานนะครับ โคแม่ลูกสูง120นะครับ20ถึง135 110นะครับ135เริ่มต้นตั้งแต่ 14,000 16,000นะครับ 25,000นะครับ 24,000นะครับ หมื่นกลางๆถึง 20,000 กลางๆนะครับ ราคาก็เฉลี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยออกนะครับเมื่อวานตัวผู้ใหญ่นิ่งนะไม่มีคนถามนะครับ ตัวผู้ใหญ่ไซส์140ก็ยัง 20,000 ไปปลายยัง 30,000 แต่ว่าขายยากนะครับ เมื่อวานซื้อกันแค่ นะครับ ตัวเมียอ้วนๆสูง135บวกนะครับตัวเมียอ้วนๆสูง135บวกเมื่อวาน 20,000 26,000 28,000 26,000 28,000นะครับ นะครับ ช่วงนี้เวียดนามซื้อตัวเมียอ้วนนะครับ ช่วงนี้เวียดนามซื้อตัวเมียอ้วนนะครับ ในห้างนะครับ ห้างฝั่งเขมราฐนะครับ เขมราฐอุบล เขมราฐไม่มาเห็นนะครับ เมื่อวานไม่เห็นทีมเขมราฐนะครับ อุบลก็ซื้อน้อยนะครับ ซื้อน้อย ช่วงนี้ซื้อน้อยนะ แต่บางคนก็กิจการขยายขึ้นนะครับ เป็นบางคนนะครับ เวียดนามก็ซื้อแค่หลักประมาณ 50 นะ หลัก 50 นะ ปกติจะ 80 90 นะครับ ก่อนหน้านี้เคยซื้อนะครับ ช่วงปกติแล้วกันนะครับ ช่วงปกติ 80 90 นะ เมื่อวานเห็นหลัก 10 หลักหน่วยหลัก 10 นะครับ เต็มที่ 30 50 นะครับ ลดลงนะครับ เกินครึ่งนะครับ กำลังซื้อเวียดนามลดลงเกินครึ่งนะครับ ช่วงนี้นะครับ ซื้อนะครับ แต่ทีมเวียดนามยังเหลือเห็นหน้าอยู่ประมาณ 60% นะครับ นะครับ 50-60% นะครับ แต่กำลังซื้อลดลงนะครับ กำลังซื้อลดลงเกือบครึ่งนะครับ ควายงามนะครับ ก็เริ่มต้น 25,000 26,000 นะครับ สวยๆ หน่อย ใหญ่ๆ หน่อยก็ 30,000 นะครับ 30,000 นะครับ 30,000 สวยๆ นะครับ สาวน้อยสวยๆ สาวน้อยสูง 135 บวก 140 วันนี้นะครับ 30,000 กว่า 40,000 นะครับ รอจังหวะนะครับ ต้องรอจังหวะ ไม่ต้องมาบอกให้ผมไปหามาให้ <laughs> คุณต้องรอจังหวะครับ รอดูเอาครับ นะครับ รอดูเอานะครับ ของที่คนเขาเอามาขายก็ขายถูกครับ เพราะว่าเขาอยากขายครับ ของที่อยู่เฉยๆ ไม่มี เขาไม่ได้อยากขายเนี่ย อย่าไปถามซื้อเขา แพงนะครับ มันแพงนะครับ ของที่เขาเอามาตลาดเนี่ย เขาอยากขายนะครับ ราคาก็จะอ่อนลง ราคาก็จะถูกลงนะครับ คุณไปเห็นนะ บางคนก็จะบอกว่า มาดูตามบ้านสินะ ตัวเป็นแสนนะ ก็เขาไม่อยากขายอะครับ ก็เขาไม่อยากขาย คุณไปถามซื้อเขา มันก็ราคาแพงนะครับ แต่คนที่เขาเอามาขายตลาด เพราะว่าเขาอยากขาย เขาอยากใช้เงินไง เขาก็เลยตั้งราคาที่หาคนซื้อได้นะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาผันผวนมากนะครับ ต้องติดตามทุกวันนะครับ ต้องดูนะครับ คลิปทุกวัน แอดมินก็จะพยายามไปนะครับ เสิร์ฟหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปหาข้อมูลมาเล่าให้ฟังทุกวันนะครับ ต้องติดตามตลอดนะครับ ช่วงนี้นะครับ ราคาผันผวนจริงๆ นะครับ ราคาผันผวนมาก